สบายดีพี่น้องป้องปายยามแลงครับ โอ้เห็นหยังน้อยอยู่พุ
ต้องระมัดระวังนะ
โอ้แม่เจ้าเห็นหยังนี่
เผากุ้ง
เผา
โอ้พี่น้องครับ
เผา
กุ้งบ่
นี่บ่าว Te Trip กับมาครับนี่
สวัสดีครับ
บ่าว Te Trip มากิน
สวัสดีครับ
กุ้งเผานำครับนี่ฝากกดติดตามไว้นะครับช่อง Te Trip ครับไปหลอกไปตัวน้ำกันนี่แหละครับ
ส่งท่านหากะมาครับ
โอ้สมมุติหา
ไปส่งทานหาเงินได้
ทาน
เงินทุกรูปแบบ
แม่น
หาเงิน
เจ้าเนาะขายทั้งเครื่องทั้ง
<laughs>
ขายทั้งหญ้า
หญ้าทั้งท่านพี่น้องในบ่าว Te Trip ไก่กินฟรีครับ
ใครอยากได้หญ้าก็มาเอาเด้อค่ะ
ใครได้ยากก็มาเอาเด้อ
ใครอยากกินไก่ฟรีพี่น้อง
หญ้า มัดละเศร้า
ใครอยากกินไก่
นี่บ่เครื่องมานี่
ครับใครอยากกินปิ้งไก่ฟรีของบ่าว
แม่น
Te Trip ครับมาอุดหนุนซื้อหญ้าหรือว่าซื้อถ่านเลยครับ เพิ่นอยากกินไก่ฟรีครับ
ทานก็มีขาย
ขายถ่านเนาะ แมงแคงบ่าวเต้เห็นบ่แมงแคง
เออได้หลายตู้ดิ
ลายทะเลเมื่อกี้หัน
โอ้มาสินี่
ในจับอันในต้นมะนาว
ต้มนาว
ตัวบางหน้าเฮาเด้นี่
แล้วมันสีมันกลมกลืนกับมะนาวเลยยังอยู่เลยเดี๋ยวไอ้ยันมันบินไอ้ยันมันบิน
มันละบ่ ยังอยู่เนาะ
ระวังมันขี้ใส่เด้
เนี่ยมันมือเนี่ยเห็นแบบมันเหี่ยวใส่มือนะต้องได้เอาถุงนี้นำห่อ
มันจะเจี๊ยกเหี่ยวเสียตาฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแหละ
มาพอละพอละ
พอแล้วบอกยังอีกตัวนึง
มันเผ็ดก็ได้มันสิกินบ่ได้
อีกตัวนึง
จักตัวนี่10ตัวบ่นี่
เขาบ่ใส่เมดก็ได้มันจะเผ็ด
เขาก็แบ่งใส่คนละถ้วยหรือว่าถ้วย
เอออันแมงแคง
แม่ตั้งออสวัสดิ์คนใส่กันนะแม่
เดี๋ยวเลื่อนให้เลื่อนให้ก่อน อ้าว
เดี๋ยว
อย่าจับได้มือแดงอยู่ได้
นี่ครับแม่แข้งเนี่ยนี่ แม่แข้งยังไงนี่
แมงจักไม่แข็งน้อยนะมันอยู่ในต้นมะนาวมันเลยเป็นสีเขียว
โอ้มากิน
ถ้ามันอยู่ต้นจิกต้นหางมันจะเป็นสีแดง
มันได้แต่มักบวบ
โอ้ ครับมาลองมาดูครับนี่ ปิ้งแมงแคงแล้วก็จะมาเจียว ใส่ผสมซีฟู้ดครับ
แล่นหนี
กุ้งบ่ตายนี่
ใส่ง่างไหม
กุ้งบ่ตายเนาะ
กุ้งบ่ตาย กุ้งมันโดดเลย
กลิ่นหอมๆครับ
มันต่ำเลย
มาเลยครับพี่น้องครับมากินด้วยกันครับเมนูแซ่บที่บ้านสวนครับ กุ้งเผา เอามาดิเต้ไปเอา ชิ้นแบ้มาย่างต่อเต้ไฟยังเหลือนี่เสียดายนะ
เออเดี๋ยวแม่ไปเอาซีนแม่มาก่อนเด้อเดี๋ยวแม่
เรียบห้ามเอง กินแบ๊ได้ห้อยอยู่
จับเกี่ยวครับ สุกแล้วครับแห้งๆนี่
เขาแยกถ้วยเนาะ
แยกแล้ว
เอาอันเป็นแบบเป็นสอง
ยันหัวเสียบมันเสียบแล้วแหละมันหอม
ผักน้ำจิ้มมันเนอก เอาส้มมันเป็นหน่อยเนาะ หน่อยหนึ่ง
เจ้าเลยเฮ็ดเลย
แบบออกส้มนิดๆ
ไอ้น้ำจิ้มไม่แค่จะตำอีกชุดหนึ่งเด้อ
ตำได้ดิ
ทำท่าตำมานะทำท่าตำมาตั้งใส่คนนะทำท่าตำก็มาพิษนะ
เออโอเค
โอเค
ใส่น้ำปลา มันยังน้ำตาลเอาน้ำตาล
อากาศร้อนจัดเลยครับวันนี้ เมื่อวานยังหนาวอยู่ครับมาไม่ร้อนเลย
ตำน้ำจิ้มแห้ง เดี๋ยวเรา
เป็นไดส้มแซ่บอยู่บ่
ผสมมันผสม
ฮะ
ต้องแบบจิ้มซีฟู้ดมันต้องผสมนิดนึง
เก่งแท้มา
ลักกี้ไปให้เขาบ้าง
คือเห็นแล่นอยู่เมื่อกี้นี่
เอาไปแล้วก็ดี
<chuckles>
โอ้หอมขนาดเลยค่ะ เออ ได้กลิ่น ครับนี่ก็เป็นสวนทุเรียนครับ ทุเรียนกำลัง เติบโต กำลังใหญ่ครับ2 เดือนแล้วครับวันนี้ ทุเรียน32ต้นครับพี่น้องเกือบไร่หนึ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่บ้านสวนครับ กินข้าวยามแลงครับวันนี้
เนื้อแบ้เนาะโอ้ เนื้อแบ้หรือว่าเนื้อแพะเนาะแพะหรือว่าแบ้ครับคนลาวเรียกว่าแบ้คนไทยเรียกว่าแพะเนาะ
อูจี
นี่ครับพี่น้องเอ้ยเอือบใส่ปลาแดกใส่หัวไชไข่มะเขือนี่ครับนี่เป็นเนื้อเดียวเดียวเนาะ
เนื้อแดดเดียว
เนื้อย่าง
เนื้อย่างซิมเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้ครับ
เนื้อแบ้แดดเดียว
ผมเคยกินแต่ปิ้งแบ้แบบสดๆนะครับส่วน แดดเดียวหรือว่าตากแห้งนี่ยังบ่เคยครับ
นี่หนังมันน่ะ
บ่ลองบ่รู้ครับ
อู้หนังมันคือสิแซ่บเด้อ
กลิ่นมันนี่สิออกกุยๆหน่อยนึงเนาะแม่เนาะกลิ่นจากแห้งๆหั่นนะ
แต่มักเครื่องเทศหลายเลยค่ะแซ่บ
นี่ซีนแบ้ครับ
ชิ้นแห้ง
เดี๋ยวแล้วนี่
ชิ้น
เดี๋ยวซีฟู้ด
เอาละบอกสำเร็จ
พอละพอละ
พอแล้วเนาะ
เจียวมันแข็งเจียว
ราคาตามสมัครจาก3หน่วยชิ้นก็พอแล้ว
แต่กระเทียมเนาะ
เอามาแล้วแกะกินอะไร
หอมหอมหมดเลยแม้แต่หอมปิ้งปิ้งหัวตะใบตะไคร้
พอประเดี๋ยวพอตะไคร้
ตะไคร้เนี่ย บัดนี้ตำเสว่าแมงแคง ใส่มะนาวหน่อยโอ้แซ่บ
อาหารไฮโซบ่ที่บ่กินดอกเรากินแต่พวกปลาแดกบ่ตีเนาะ ไอ้บ่ตี
<laughs> แซ่บเด้อหมกปลาแดกก็ได้
กินเป็นแต่พิซซ่าเด้
ครับไปเลย
พิซซ่าปลาแดกก็ได้เด้อค่ะ
ไปแม่สุกบ่นี่
ยัง
ยังเนาะกำลังคั่น ครับมาได้ขนาดนี้
มันหลัก
นี่ครับ
หอมได้แบบ
หอมแล้วมัน
หอมแบบมีหมักเพชรพร้อมแม่แซ่บป่ะนะฮะ
กินง่าย
โอ้ยสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงครับนี่ได้
โอ้กลิ่นสุดยอดเลยลิ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงครับได้แนวกินแซ่บครับทั้ง
ยักกินแบะ ยักกันใดกิน
กุ้งเผาแล้วก็
กุ้งเผาป้า
ชิ้นแบ้แดดเดียวครับนี่มักใส่มะเขือ หัวไชไข่กับเกลือครับหอมขนาด
สุกแล้วเนาะ
มันจะสุกแล้วเป็นตาแซ่บชิมดูแม่แซ่บบ่
โอ้ยมันเย็นซะก่อนกว่ามันก็ได้
มันหอมนะเป็นตาแซ่บ
หมูสับหมูฮ้อน
เต้เต้สินั่งมุมไหนวะ
อยู่ทางนี้
เต้นั่งนี่วะ
ที่ถือกล้องมานี่เอาเลย เอาลง เดี๋ยวถือไปเลยถือไปเลย เออละอย่าไปอย่าไปอย่าไปบ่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 กินกันนี่
ให้แม่ซื้อให้ก็ได้
เอานี่
เนี่ย ได้เห็นมาสุคนละเห็นมาสุคนละ
อย่ามาอย่ามาเอามาพี่เอามาพี่ เออเอาพี่น้องครับ หันมาพี่หันมาพี่เออเอาพี่น้องครับได้เวลากินแล้วครับนี่มาด้วยครับกินด้วยกันครับเมนู กุ้งเผาน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับมีเมนูเด็ดครับมี ซีนแบ้แดดเดียวครับมีย่างนี่แนวกินแนวแซ่บนี่หากินยากครับหาซื้อตามร้านค้าตามริมทางนี่บ่ได้มีเด้อครับนี่ ปิ้งแบ้นะนี่
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อครับเด้อ
กินข้าว
กินข้าวอยู่บ้านสวนครับ
รู้ไหมนี่ กินแห้งแต่ก็แซ่บ ปุ๋ยนะ จะคันเนื้อฟานเนาะ
แก้ว
เดี๋ยว
ขอท่าเนาะ
ย่างกุ้งหรือว่ากุ้งเผานะ กินกัน4 คนครับวันนี้ครับ5 คนครับ ก็จะแม่ปิ้งแบกกับกุ้งเนี่ยแซ่บเดียวอ่ะ
ไม่หยัง
พี่น้อง นี่ อยู่ว่าเลย นี่
แซ่บบ่บ่าวเต๊ะ
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บหลายจนบ่ปากเนาะ
ไอ้กินพนันเขา
โอ้ นี่กินเนื้อฟานเด้เนื้อฟานแดดเดียวแซ่บ กุ้งมันจะแซ่บ ฮะ
นี่
ได้บ่ลูกเอ้ย
โอ้ย
ได้บ่ไปนี่บ่
น้ำจิ้มนี่โคตรเด็ดเลยครับซีฟู้ดเผ็ดขนาด
ได้บ่ ได้บ่
เผ็ดโพด
ได้บ่ไปนี่ได้บ่ ใครเอาบ่ไปนี่
ผักกระเดานี่ ผักหอมเป๊ะ หอมใส่ผักเลย หอมใส่พืช โอ้ยเนี่ยมันคือ ผมโดดโพด นี่เราเบิ่งครับ
เผ็ดโพด
น้ำจิ้มเนาะ
มันเผ็ดจับขนาดเลย
มัน
มันหมักเผ็ด
บ่แม่นมาเผ็ดของมัน มาเผ็ดนี่ฮะ ตำเจียวบ่ได้มันเผ็ด
มันแก่โพด
บ่แม่น มาเผ็ดนี่มันบ่แซ่บอยู่แล้ว ต้องเป็นมาเผ็ดแบบ เผ็ดแดงนะ
กินยา